สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันเบาๆนะเนี่ยถ้ามีชั้นอย่างเงี้ย เอาผ้ามาปิดมันก็จะมองดูเรียบร้อยกว่ากันนะไปลอง
เพราะว่าอ้อยเอาผ้าม่านมันออกไงก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเผื่อใครอยากทำตามนะคะก็คือถ้าเรามีชั้นอย่างเงี้ยเราวางผ้าไว้อย่างเงี้ยเห็นปะเวลาลูกค้าเข้ามาน่ะมันมองแล้วมันไม่สวยไงมันแลเห็นข้างในหมดอะมันเป็นยังไงอะ มันเห็นผ้าค่ะมันไม่สวยอะ เนี่ยเราก็จะต้องติดผ้าม่านติดมันนะวิธีการติดก็ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบเนี่ยเห็นปะอ้อยก็จะตอกเนี่ย ตอกอะมันเป็นตะปูเข็มอะค่ะ เนี่ยตะปูเข็มอะ เนี่ยเป็นตะปูเข็มแล้วก็ตอกตรงเนี้ยมันอะ แล้วแหละแล้วก็มีสายม่านเนี่ยค่ะ สายม่านเงี้ยเนี่ยเหมือนเราม่านหน้าต่างนั่นแหละทำอย่างนี้แหละเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ตอกมันอีกฝั่งนึงเนี่ยค่ะ ตอกอย่างเงี้ยเนี่ยทำเหมือนกันนะเนี่ย อ้อก็จะมีสองบานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอติดออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะก็คือเราก็ร้อยม่านใส่เข้าไปแล้วก็ปิดมันนะคะก็จะเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะไม่ได้บอกการวัดขนาดนะเพื่อนๆดูก็คงเข้าใจเนาะแล้วค่ะนี่ไงเห็นไหม เนี่ยเราก็ติดขึงมันอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมผ้าม่านมันก็จะอย่างเงี้ย มันก็จะมองดูเรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยอ้อยเป็นคนชอบสีเขียวไงอะไรก็สีเขียวหมดละพัดลมเนี่ยใครเข้าร้านมาคือสีเขียวหมดอะ เนี่ยค่ะโต๊ะบัญชีก็สีเขียวหมดอะ อ่ะเผื่อใครชอบสนใจนะเรามีชั้นอะไรก็เก็บวางเงี้ยให้มันเป็นระเบียบอะ เราก็เอาผ้า เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะเราก็เนี่ย ติดไปแล้วเปิดนะเวลาลูกค้ามาเราก็เปิดเอาว่าช่องไหนช่องไหนงานลูกค้าที่เก็บไว้อะไม่ว่าจะเป็นงานอะไร เราก็ดูไป เนี่ยอ้อยกำลังอัดคลิปฝนกำลังตกเลยเนี่ยวันเนี้ย ฝนกำลังตกเลยนี่มีนี่อีกแบบหนึ่งนี่เห็นปะนี่ลิ้นชักเก็บได้อย่างนี้ก็ดีนะเพื่อนๆสนใจก็ไปหาซื้อได้เนี่ยแบบเนี้ย อ้อยมีอยู่4ชั้นเนี่ยเวลาเก็บได้เก็บอะไรมันชั้นละ20หลอดเลยนะมันจะมองดูเป็นระเบียบเห็นปะเวลาเราเก็บใช้หรืออะไรเนี่ยมันก็จะง่ายอ่ะเนี่ยเราก็จะวางเรียงไว้เนี่ยความจริงมันเรียงไว้อีกที่นะนี่ยกออกมาให้เพื่อนๆดูมันมี4อันแล้วก็วางซ้อนไว้จะกี่ชั้นแล้วก็ซ้อนไว้ให้มันเป็นระเบียบแล้วก็เก็บอุปกรณ์พวกด้ายพวกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดี เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทุกอย่างของอ้อยสีเขียวหมดเลย เนี่ยชั้นอะไรพวกเนี้ยก็เป็นสีเขียวหมดเลยค่ะเนี่ยเก็บอุปกรณ์อ่ะเนี่ยโต๊ะที่สั่งตัดสั่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะเก็บเนี่ย คุมหมดเลย เป็นสีเขียวหมดเลย มันก็จะมองไม่เห็นเกะกะไงคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ลองเอาไปทำดูนะ สวัสดีจ้า